สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ชุมชนบ้านคลองขุดนะคะ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของชมรมทำขนมไข่นะคะ เป็นกลุ่มทำขนมไข่ของชุมชนเขาเลย ซึ่งคนที่จะมาเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้ก็คือหลักๆนะคะ จะมีป้าฝนนะคะ และอีกท่านหนึ่งก็คือป้ารัตน์นั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูวิธีทำกับส่วนผสมกันเลยค่ะ
เลกันคือมีไข่กันน้ำตาลทรายเอาไปตีก่อน ตีพอได้เวลาก็เอาแป้งใส่แป้งใส่แป้งเสร็จก็มาพักไว้สัก10 นาทีนึงก็ ยอดเนี่ยคือขั้นตอนต่อไปก็ไอ้นี่คือยอดเข้าเครื่องเข้าโต๊ะ ก็ดูว่าใช้ได้ก็ออกมา เวลาไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าต้องดูนุ่มก่อนค่ะถ้าว่านุ่มใช้ได้ก็ได้บางทีมันก็เร็วบางทีมันก็ช้าค่ะถ้าว่าไอ้นั่นน่ะค่ะมันดูเป็นมันอยู่ที่ขึ้นอยู่กับแก๊สค่ะ
แล้วซึ่งอุณหภูมิ
ก็ดูแต่ไอ้นี่นะไอ้ใช้ ไอ้นี่เอา
ความรู้สึกเลย
ความรู้สึก เตา อบนี่ใช้แก๊สนะรู้นะไอ้เป็นไอ้แก๊สห้าหัวเตาเนี่ยค่ะค่ะ
เมื่อขนมสุกและนำออกจากเตาแล้ว ให้รีบแงะออกจากถาดทันที แล้วทาด้วยเนยขาวซึ่งจะไม่มีสี กลิ่น และรสชาติเพื่อรอหยอดรอบต่อไปค่ะ
และเราต้องหยอดแป้งในขณะที่ถาดยังร้อนเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นตอนสุกแป้งจะติดถาดค่ะ
และในระหว่างที่หยอดขนมนะคะ เราก็ต้องคอยหันไปกลับด้านถาดอบ เพื่อให้ทุกด้านเนี่ยโดนไฟเท่ากัน แล้วก็สุกทั่วถึงนั่นเองค่ะ
เมื่ออบเสร็จนะคะ ให้เรานำขนมไปพักบนตะแกรงให้คลายความร้อน เพื่อนำไปบรรจุใส่ถุงค่ะ
ก็คือตอนใช้ไฟถูก
นี่คือขั้นตอนแกไว้นี่เซตออกมาจากเตาอบแล้วเนี่ยใส่ถุงนำ ออเดอร์ตามออเดอร์ของลูกค้า ก็ต้อง ขั้นตอนโน้นนะ วางไว้ก่อน
ขอรีวิวหน่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
หวานกำลังดีเลย
ใช่ใช่ข้างนอกมันจะกรอบข้างในจะนุ่ม
ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการทำขนมไข่สูตรของชุมชน บ้านคลองขุดนะคะ ซึ่งการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นในครั้งนี้จะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่ได้เลยถ้าไม่มีทีมดีๆอย่างเช่นตอนนี้ค่ะ และนอกจากทีมที่ดีแล้วเรายังมีวิทยากรที่ดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น ในหัวข้อขนมไข่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอบที่สาม
นี่นะคะ